ราคาผักล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กวางตุ้งใบ กิโลกรัมละ สิบหก บาท กวางตุ้งดอก กิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท กะหล่ำปลีแต่งผล กิโลกรัมละ สามสิบ บาท กะหล่ำปลีม่วง กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำดอก กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท กะหล่ำปลีเขียว กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท กะหล่ำปลีหัวใจ กิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท คะน้าต้น กิโลกรัมละ สิบสอง บาท คะน้ายอด กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท คะน้าฮ่องกง กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักกาดขาวลุ่ย กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักกาดเขียวปลี กิโลกรัมละ สิบหก บาท ผักกาดหอม กิโลกรัมละ สิบห้า บาท ผักกาดแก้ว กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผักกาดสร้อย กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ผักบุ้งจีน กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท ผักบุ้งไทยหรือผักบุ้งแก้ว กิโลกรัมละ สิบสี่ บาท ผักบุ้งนา กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ผักขึ้นช่าย กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ขึ้นช่ายฝรั่ง กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ต้นหอม กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ต้นหอมญี่ปุ่น กิโลกรัมละ แปดสิบ บาท ผักชีไทย กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ผักชีลาว กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ผักชีฝรั่ง กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท รากผักชี กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใบสะระแหน่ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ใบกะเพรา กิโลกรัมละ สามสิบ บาท ใบโหระพา กิโลกรัมละ หกสิบ บาท ใบแมงลัก กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายเขียว กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ใบกุ้ยช่ายขาว กิโลกรัมละ สองร้อย บาท ดอกกุ้ยช่ายเขียว กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ดอกหอม กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ใบมะกรูด กิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท ใบชะพลู กิโลกรัมละ สี่สิบ บาท ต้นตะไคร้ กิโลกรัมละ เก้า บาท กระชายซอย กิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท กระชายหัว กิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ข่าอ่อน กิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท ข่าแก่ กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท ขิงซอย กิโลกรัมละ สามสิบห้า บาท ขิงแก่กิโลกรัมละ ห้าสิบเจ็ด บาท ขิงอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท พริกขี้หนูสวนหอมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท พริกกะเหรี่ยงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกจินดาเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกจินดาแดงกิโลกรัมละ สี่สิบห้า บาท พริกซุปเปอร์ฮอตเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกซุปเปอร์ฮอตแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเขียวกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกชี้ฟ้าแดงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท พริกยำขาวกิโลกรัมละ หกสิบบาท
เจ็ดสิบบาท
พริกยำเขียวกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกยำแดงกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกหยวกกิโลกรัมละ หกสิบ บาท พริกหวานเขียวกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท พริกหวานแดงกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท พริกหวานเหลืองกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท พริกชี้ฟ้าเหลืองกิโลกรัมละ เจ็ดสิบ บาท พริกไทยอ่อนกิโลกรัมละ หนึ่งร้อย บาท ถั่วฝักยาวกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วพูกิโลกรัมละ สามสิบ บาท ถั่วลันเตาหวานกิโลกรัมละ เก้าสิบ บาท ลูกน้ำเต้ากิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท บวบงูกิโลกรัมละ สามสิบสอง บาท บวบหอมกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท บวบเหลี่ยมกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท กระเจี๊ยบเขียวกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท ชะอมกำละ ยี่สิบห้า บาท ดอกแคกิโลกรัมละ หกสิบ บาท ฟักเขียวอ่อนกิโลกรัมละ เจ็ด บาท ฟักเขียวแก่กิโลกรัมละ แปด บาท ปลาขี้นกกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท มะระจีนกิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะเขือพวงเด็ดขั้วกิโลกรัมละ แปดสิบ บาท มะเขือพวงไม่เด็ดขั้วกิโลกรัมละ หกสิบ บาท มะเขือม่วงกิโลกรัมละ สี่สิบ บาท มะเขือยาวกิโลกรัมละ สามสิบสี่ บาท มะเขือลายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะเขือลิงกิโลกรัมละ ยี่สิบหก บาท มะเขือสะดิ้งกิโลกรัมละ สามสิบ บาท มะเขือไข่เต่ากิโลกรัมละ ห้าสิบบาท มะเขือเทศท้อแดงกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท มะเขือเทศราชินีกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท มะเขือเทศสีดากิโลกรัมละ ยี่สิบบาท มะเขือเทศเนื้อกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท มะเขือเปราะกิโลกรัมละ สามสิบบาท มะเขือเหลืองกิโลกรัมละ สามสิบบาท มะละกอดิบกิโลกรัมละ สิบหก บาท มะละกอฮอลแลนด์กิโลกรัมละ สามสิบบาท แตงกวาเบอร์กลางกิโลกรัมละ สิบสี่ บาท แตงกวาอ่อนกิโลกรัมละ สิบสาม บาท แตงร้านกิโลกรัมละ สิบสอง บาท ฟักทองเบอร์เล็กกิโลกรัมละ ยี่สิบบาท ฟักทองเบอร์กลางกิโลกรัมละ ยี่สิบสาม บาท ฟักทองเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ ยี่สิบห้า บาท แตงไทยอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท แตงโมอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบแปด บาท ข้าวโพดฝักอ่อนกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท ผักกระเฉดมัดใหญ่มัดละ สองร้อยห้าสิบ บาท ดอกสลิดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ผักหวานบ้านกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท ผักหวานป่ากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบบาท ยอดผักปลังกิโลกรัมละ เจ็ด บาท สายบัวลอกกิโลกรัมละ สามสิบบาท หน่อไม้ฝรั่งเขียวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท หัวไชเท้ากิโลกรัมละ สิบสอง บาท หอมแดงไม่ตัดจุกกิโลกรัมละ แปดสิบบาท กระเทียมไทยมัดจุกกิโลกรัมละ เก้าสิบบาท แครอทไทยกิโลกรัมละ ยี่สิบสี่ บาท หอมหัวใหญ่ไทยกิโลกรัมละ ห้าสิบบาท มะนาวเบอร์เล็กลูกละ หนึ่งบาท ยี่สิบสตางค์ มะนาวเบอร์กลางลูกละ สอง บาท มะนาวเบอร์ใหญ่ลูกละ สามบาท สามสิบสตางค์ เห็ดกระด้างกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบบาท เห็ดขอนขาวกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบบาท เห็ดนางฟ้ากิโลกรัมละ ห้าสิบห้า บาท เห็ดนางรมหลวงกิโลกรัมละ เจ็ดสิบบาท เห็ดฟางเบอร์เล็กกิโลกรัมละ แปดสิบบาท เห็ดฟางเบอร์ใหญ่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสิบบาท เห็ดหอมสดกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาท เห็ดหูหนูสด กิโลกรัมละ หกสิบ บาท เห็ดหูหนูแห้ง กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบ บาท เห็ดเข็มทอง กิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท มะกรูดเบอร์เล็ก กิโลกรัมละ ยี่สิบ บาท มะกรูดเบอร์ใหญ่ กิโลกรัมละ สามสิบ บาท จบการรายงานราคาผักจากตลาดสี่มุมเมือง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้าชอบถ้าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ฝากอุดหนุนนะครับช่องด้วยการกดสั่งซื้อสินค้านะครับคำว่าเพิ่มเติมแล้วก็จะมีสินค้าให้เลือกนะครับหลายรายการนะครับอาจจะมาไม่ว่าจะเป็นสารปราบศัตรูพืชหรือว่าเมล็ดพันธุ์ผักต่างๆนะครับ ก็ฝากทุกท่านด้วยนะครับ กดสั่งซื้อนะครับจากแอป Shopee นะครับ มันก็จะลิงก์ไปยังแอป Shopee นะครับ ก็สามารถที่กดสั่งซื้อนะครับ เพื่อให้ช่องได้ค่านายหน้าหรือว่าค่ามิดคอมมิชชั่นนะครับผมนะครับ ก็ขอฝากไว้ทุกท่านไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ